โอ้ย หมาเอ้ยอะหมาเอ้ย หมาปอนเอ้ย หมาปอนเอ้ย หมาปอน หมู อะหมาปอนเอ้ยหมาปอน อะหมาปอนเอ้ย อะหมาปอนมั่งเอ้ย อะหมาปอนมา นอนบ่ นอนอยู่ผู้เดียวบ่ เออ นอนอยู่ผู้เดียวบ่ อาชือ นอนเล่นน้ำลายบ่ เริ่มเล่นน้ำลายอยู่บ่ เอาเด้อ คือบ่ดุกดิกว่า คือบ่เว้าว่า คือบ่เว้าว่า เว้าแม่ แม่สิได้ส่งรูปให้เขาเบิ่ง คุยแม่ คุยแน่เร็ว คุยแน่ละชือ คุยแน่เด้อชือเอ้ย ก่อนหน่อยคุยแน่เด้อ คุยแน่เด้อชือน่ะปวดน้ำลายออกมาแล้วฮะ จื้อจื้อ